เอาละครับผมใครที่เป็น solo player ในเกม Valorant บ้างสามารถที่จะมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมกันใต้คลิปได้เลยนะครับ คลิปนี้เราจะมาพูดกันถึงวิธีการเล่นโซโล่ยังไงให้ขึ้น rank ได้อย่างมีประสิทธิภาพ หรือว่าเล่นได้แบบไม่ต้องพึ่งคนอื่นมากนักนั่นเองครับ จะบอกอย่างนั้นก็ไม่ถูกนะ เดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาภายในคลิปกันเลยดีกว่าครับว่ามันจะเกี่ยวกับอะไรแล้วก็มีเทคนิคอะไรบ้างแต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เรื่องสำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะมาในวันถัดๆไปถ้าพร้อมกันแล้วก็ let's go ครับ
หากคุณหาร้านเติมเกม Valorant ที่ราคาถูกปลอดภัยแถมเติมไวเนี่ยผมแนะนำ Index Game Center เลยครับ นอกจากที่ผมจะพูดไปข้างต้นแล้วยังมีเกมอีกมากมายเลยนะครับ ให้คุณได้ไปเลือกเติมไม่ว่าจะเป็นเกม PC เกม Mobile นะครับหรือเกมยอดฮิตต่างๆ อย่าง Honkai Star Rail ก็มีเช่นเดียวกัน นอกจากนี้ก็ยังมีระบบเติมอัตโนมัติผ่านเว็บด้วยนะครับความปลอดภัยมั่นใจได้ด้วยการเป็น dealer แล้วก็จดเป็นบริษัทเติมเกมอย่างถูกกฎหมาย มีผู้ใช้งานมากกว่า 100,000 คน และนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมต่างๆ ในเกมและแฟนเพจ Index Game Center ด้วยนะครับยังไงก็ฝากร้านนี้ไว้ด้วยนะ เพราะความสุขของลูกค้า Index พร้อมเปย์
เอาละครับผมต้องขอกราบสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FEONYX กับผมฟิลคนเดิมด้วยนะครับแล้วก็ขอทักทายไปยังช่อง Baller Trick กับผมฟิลคนเดิมเช่นเดียวกันนะครับผมคลิปนี้เราจะมาพูดกันถึงวิธีการเล่นโซโล่ให้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับเพราะว่าหลายคนเนี่ยมันเลือกไม่ได้เนาะบางทีเราก็อยากจะเล่นกับเพื่อนแต่บางทีเพื่อนก็ไม่ว่างหรือว่าอะไรต่างๆนานานะครับการกดโซโล่ก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งที่หลายคนเลือกที่จะทำรวมถึงผมด้วยนะครับแต่การเล่นโซโล่ให้อย่างมีประสิทธิภาพนั้นมันทำยังไงกันเพราะว่าแต่ละเกมที่เราต้องเจอเนี่ยเราก็จะไม่ได้อยู่ทีมเดิมนะครับผมเราจะต้องเจอคนไปเรื่อยๆถ้ามีคนแบกก็ดีไปแต่ถ้าไม่มีคนแบกเราก็ไม่ได้ไปไหนสักทีนะครับชนะตานี้แพ้ตาหน้าชนะตานี้แพ้ตาหน้าวนไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับจะดีกว่าไหมถ้าเราสามารถที่จะแบกตัวเองได้แล้วก็ทำให้เราเนี่ยมีโอกาสชนะมากขึ้นด้วยตัวของเราเองโดยวันนี้เนี่ยผมจะมีเทคนิคหลายๆอย่างนะครับมาให้ทุกคนเนี่ยได้รู้กันเกี่ยวกับการโซโล่จะต้องทำยังไงบ้างถึงจะโซโล่ได้ดีโซโล่ได้เก่งเดี๋ยวเราไปดูเทคนิคกันเลยครับ part ที่ 1 นี้นะครับผมขออนุญาตมารื้อพื้นฐานให้กับทุกคนก่อนหรือว่ามาทบทวนพื้นฐานให้กับทุกคนก่อนนะครับเกม Valorant เนี่ยมันเป็นเกมที่ชิงไหวชิงพริบกันวิต่อวิเนาะถ้าสมมติว่าคุณสามารถฆ่าศัตรูได้ไวแล้วก็เร็วที่สุดเนี่ยคุณก็จะได้เปรียบไปนะครับเมื่อคุณฆ่าได้1ตัวเนี่ยคุณก็จะมีเวลาไปวางเป้าตัวอื่นหรือว่าวางจุดอื่นที่มันอาจจะมีศัตรูโผล่ออกมาเดี๋ยวเราไปไล่พื้นฐานกันในห้องซ้อมกันเลยดีกว่าครับว่าเราควรจะมีพื้นฐานอะไรบ้างเอาละครับผมการที่คุณจะเป็น solo player ที่ดีนั้นพื้นฐานของคุณนั้นจะต้องดีซะก่อนนะครับผมโดยเริ่มแรกเนี่ยเราจะต้องมารู้พื้นฐานทั้งหมดใหม่ทั้งหมดเลยนะแปลว่าตั้งแต่การวางเป้าตั้งแต่การอ่านเกมการ peek ทุกอย่างเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสอนเป็น part ๆไปนะครับโดย part หนึ่งเนี่ยเราก็จะมาปูพื้นฐานกันก่อนนะครับนั่นก็คือการวางเป้าครับการวางเป้าเนี่ยโอ้โหพูดกันไปหลายคลิปมากๆตั้งแต่ต้นปีที่แล้วยันต้นปีนี้ก็ยังพูดถึงเรื่องการวางเป้าอยู่นะครับการวางเป้าเนี่ยก็คือเมื่อมีศัตรูมาอย่างนี้นะครับเป้าที่เราควรจะวางเนี่ยควรจะวางอยู่ในจุดที่ใกล้หัวของศัตรูมากที่สุดหรือถ้าจะให้ดีเนี่ยวางตรงหัวของศัตรูให้ได้เยอะที่สุดก็จะดีมากเพราะว่าอะไรเพราะว่าเกม Valorant เนี่ยมันเป็นเกมที่เมื่อโผล่มาปุ๊บยิงโป๊ะเรียบร้อยตายนะครับแต่ถ้าสมมติว่าคุณมัวแต่ไปแบบ เนี่ยไปสู้กับคนที่แบบโป๊ะ อะไรมันจะได้เปรียบมากกว่ากันอันนี้ลองคิดคำนวณดูนะครับผมมาเดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการวางเป้าเบื้องต้นกันก่อนนะครับการวางเป้าเนี่ยมันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยนะอย่างแรกเนี่ยอยู่ที่เป้าของคุณอย่างที่2ก็คือความไวเมาส์นะครับอย่างที่3จอ4คีย์บอร์ด5ตัวของแผ่นรองเมาส์อันนี้อาจจะแบบเฮ้ยมึงนอกเรื่องปะเนี่ยไม่ได้นอกเรื่องนะครับจริงๆผมลองใช้แผ่นรองเมาส์อยู่2แบบหนึ่งเลยก็คือแบบสี่เหลี่ยมเต็มโต๊ะนะครับแบบสี่เหลี่ยมเต็มโต๊ะเนี่ยมันจะทำให้ผมรู้สึกว่าแบบอุ้ยเมาส์มันจะไปทางไหนก็ได้อะมันจะขึ้นลงยังไงก็ได้อะมันรู้สึกว่ามันไม่ชินมือเลยกับอีกแบบหนึ่งที่เป็นแผ่นยาวๆมันมีความสูงของแผ่นรองเมาส์เนี่ยสั้นนะครับมันก็เลยทำให้ผมเนี่ยมีเขาเรียกว่า movement ในการลากเมาส์เนี่ยไปทางข้างๆมากขึ้นมากกว่าที่จะไปข้างบนหรือข้างล่างอย่างนี้เพราะว่าส่วนใหญ่ในเกม Valorant เนี่ยเราจะเล่นกันแบบด้านข้างซะมากกว่านะครับพอผมใช้แผ่นรองเมาส์แผ่นเนี้ยมันก็จะทำให้จิตสำนึกของผมอะคิดไว้แล้วว่าพอเราลากไปข้างบนเว้ยมันจะลากได้ไม่เยอะมันก็เลยจะทำให้ผมเนี่ยลากเมาส์ไปข้างบนช้าแต่ข้างๆเนี่ยผมสามารถลากได้อย่างอิสระอะไรอย่างนี้เป็นต้นอันนี้คือแบบทฤษฎีด้านนอกนะครับสำหรับใครเนี่ยถนัดแบบไหนอันนี้เราไม่ว่ากันแต่ถ้าใครอยากแบบโอ้ออกไปแบบข้างๆไม่ต้องคิดถึงเรื่องข้างบนข้างล่างเนี่ยไม่รู้สึกว่าแบบเคว้งในการลากเมาส์เนี่ยลองใช้แผ่นรองเมาส์ที่มันเป็นแบบยาวๆดูแล้วก็มีความสูงเนี่ยสั้นนะครับผมมันก็จะทำให้คุณเนี่ยมีสมาธิโฟกัสกับด้านข้างมากขึ้นอันนี้ส่วนตัวนะเทคนิคส่วนตัวเลยนะครับผมอย่างที่2เลยก็คือบอทฝึกซ้อมครับคุณต้องกะระยะของหัวศัตรูให้ออกก่อนนะศัตรูเนี่ยจะสูงประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราค่อยไปพูดกันใน map จริงอีกทีหนึ่งนะครับผมประมาณนี้นะ แล้วเราก็ทำการเคาะไปเลยครับ อาจจะยืนนิ่งๆก่อนก็ได้ โป๊ะโป๊ะโป๊ะ ทำอย่างนี้จนกว่าคุณจะชินนะครับผมพอทำจนชินแล้วเนี่ยให้คุณหันไปทางอื่นนะครับผมหรือว่าหันไปทางซ้ายทางขวาก็แล้วแต่คุณเลยเดินไปกระโดด หันกลับมา ยิง นี่ มันจะฝึกอะไรมันจะฝึกว่าคุณเนี่ยรู้ตำแหน่งของหัวศัตรูมากน้อยแค่ไหนนะครับผมคุณวางเป้าได้ดีหรือยัง ไม่ใช่ว่าแบบวางไว้อย่างนี้แต่สายตาอยู่ที่ศัตรูอันนี้ไม่เอานะครับผมหรือว่าวางอย่างนี้แต่สายตาอยู่ที่ศัตรูอันนี้ก็ไม่เอาบางคนเนี่ยวางสูงเกินไปอย่างนี้นะพอศัตรูโผล่มาเนี่ยศัตรูเขาวางไว้ตรงหัวเป๊ะๆไงเราก็ต้องเสียเวลาลากเมาส์ลงมาอีกแล้วเผลอๆไม่โดนด้วยนะเราจะต้องวางไว้ให้พอดีมากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับเราก็ต้องมาฝึกเงี้ย ฝึกจนกว่าจะชินนะครับ หรือมีอีกแบบหนึ่งเราจะใช้ ultimate ของ Jett ครับผมในการฝึกยิงหัวบอทพวกนี้เนาะเพราะว่า Jett เนี่ยมันสามารถที่จะ dash ขึ้นได้ใช่ไหมมันจะทำให้เราเนี่ย คุ้นชินกับการวางเป้าหลายระดับนะครับผมพออย่างเงี้ยเนี่ย ไปเลยชิวๆ basic พื้นฐานยืนนิ่งๆก่อนครับ เสร็จแล้วเนี่ยให้กระโดด เฮ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดน เสร็จแล้วก็อัพดับครับ ประมาณนี้ฝึกให้ชินนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันว่าเราจะฝึกอะไรจากตรงไหนได้บ้างหรือจำอะไรจากตรงไหนได้บ้างครับ
Die. Defeated. Three gone. Now four.
Dominating.
Right here.
Last player standing.
Refreshing. My ult is ready.
Spike down A.
You had your fun. My
One enemy remaining.
ก็จะสังเกตได้นะครับว่าถ้าเราวางเป้าได้ถูกจุดแล้วก็มีความใจเย็นเนี่ยเราก็จะสามารถสังหารศัตรูได้แบบง่ายๆแบบนี้เลยครับโดยแต่ละ map เนี่ยมันก็จะมีการวางเป้าที่มันแตกต่างกันไปนะครับ map หนึ่งเนี่ยมันอาจจะมี2ชั้นยิ่ง map Abyss นะคือแบบโอ้โหคือมุมเยอะแยะมากมายไม่รู้จะวางตรงไหนก่อนเลยนะครับพยายามเล่นโหมด deathmatch เยอะๆเพราะมันจะทำให้เราเนี่ยวางเป้าได้ดีขึ้นและอีกอย่างนะครับการวางเป้าถ้ามันจะทำให้ดีได้เนี่ยเราจะต้องรู้โครงสร้างของ map ของเราก่อนนะครับที่เราเล่นในตานั้นๆนะอย่างเช่นตัวของ Split มันก็จะมีโครงสร้าง map อีกแบบหนึ่งเราจะต้องวางโครงสร้างเนี่ยไว้ในหัวเลยว่าถ้าเรา peek ออกไปเนี่ยเราจะเจอศัตรูไหมถ้าเจอศัตรูเนี่ยมันจะวางเป้าไว้ประมาณไหนให้เราวางเป้าล่วงหน้าไว้เลยครับแต่อย่า peek แบบสุ่ม4สุ่ม5พรวดออกไปเลยนะเราจะต้องทำการไล่เป้าไปก่อนเดี๋ยวเราจะสอนวิธีการไล่เป้ากันครับเอาละครับคุณผู้ดูครับตอนนี้เราก็เข้ามาสู่ช่วงของการสอนไล่เป้านั่นเองนะครับผมตอนแรกเนี่ยมันจะมีห้องซ้อมกู้ spike อยู่ตัวนั้นน่ะใช้ไล่เป้าได้ดีมากแต่ตอนนี้ไม่รู้มันหายไปไหนผมก็หาไม่เจอเหมือนกันถ้ามันยังอยู่เนี่ยใครรู้ก็ช่วยบอกหน่อยนะครับผมเนี่ยหาไม่เจอจริงปกติเข้าประตูนู้นมันก็เจอเลยไงแต่ว่าอันนี้มันไม่เจอนะครับมาการไล่เป้าคืออะไรการไล่เป้าก็คือการค่อยๆ peek ไปทีละมุม peek เช็คในจุดที่ศัตรูนั้นอาจจะอยู่นะผมขออนุญาต สมมุติละกันว่าตรงนี้คือ1จุดตรงนี้คือ1จุดนะ
Here.
ปกติถ้าเป็น rank ที่ไม่สูงมากเขาก็จะ peek ออกมากันอย่างนี้เลยนะครับส่วนเป้าเนี่ยก็จะไม่วางเห็นปะเป้าเนี่ยไม่ได้วางตรงนี้หรือตรงนี้เลยมันจะวางอยู่ตรงนี้นะครับหรือบางคนเนี่ยวางไว้อย่างเงี้ย แต่ตายอยู่นู่นแล้วนะคือมันผิดนะครับผมเวลาที่ศัตรูโผล่ออกมาเนี่ยเราก็จะต้องเสียเวลาลากไปยิงโอ้เผลอๆเนี่ยยิงไม่โดนอีกนะครับการไล่เป้าก็คือเมื่อเราเดินมาถึงจุดที่ใกล้จะ ถึงจุดที่แบบอันตรายละเราก็ปืนขึ้นมาใช่ไหมครับเราก็ค่อยๆขยับไปทีนิดนั่งก็ได้นั่งยืนนั่งยืนอย่างนี้ก็ได้ไปทีละมุมนะครับเช็คจุดที่ศัตรูนั้นอาจจะอยู่นะครับผมไม่ใช่ว่าวิ่งพรวดออกไปอย่างนี้เลยมันก็อาจจะโดนยิงเข้าหัวแบบง่ายๆเลยนะครับพีคละไม่มีศัตรูเราก็ค่อยๆ วางไปเรื่อยๆวางไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอศัตรูนะครับแต่ไม่ใช่ว่าแบบจะขยับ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 เอาไปอย่างนี้ทีละนิดนะคือแบบมีโอกาสตายได้เหมือนกันมันไม่ต่างจากที่เรา wide peek ออกไปอย่างนี้เลยนะครับเราควรจะรู้ด้วยว่าเราควรจะแบบขยับหรือ wide peek ตอนไหนหรือแบบโยกตอนไหนอย่างนี้นะครับไม่ใช่แบบขยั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 บไปทีละนิดอย่างนี้ไปทีละนิดโอ้โหตายพอดีนะครับผมไม่เอาอย่างนี้นะเราจะต้องศึกษาโครงสร้างแผนที่นะครับว่าจุดไหนศัตรูอาจจะอยู่หรือว่าจุดไหนเนี่ยที่ศัตรูมันอยู่เยอะที่สุดอยู่บ่อยที่สุดนะครับเราก็ทำการเช็คอย่างนี้เลยแล้วก็จำไว้นะว่าหัวมันอยู่ประมาณตรงไหนนะครับตรงนี้ไม่มี peek มาตรงนี้ตรงนี้ไม่มี peek มาหน่อยปั๊บนี่ไงเห็นปะ เราก็จำไว้ว่าหัวศัตรูอยู่ประมาณตรงนี้นะนั่นแหละครับโหมด Deathmatch ช่วยคุณได้จริงๆนะครับและอีกอย่างหนึ่งเวลาที่คุณเดินนะครับอย่าเดินแบบโล่งๆเตียนอย่างนี้พอมาถึงจุดที่อันตรายค่อยมาควักปืนอย่างนี้ไม่เอานะครับผมให้ทำการถ้าไม่รู้ตำแหน่งของศัตรูเนี่ยก็อย่าให้ศัตรูรู้ตำแหน่งของเรานะครับเราต้องพยายามเดินให้ชิดชิดขอบกำแพงไว้หรือว่าเวลาที่เรา peek เนี่ยพยายามหากำบังไว้นะครับผมเพราะว่าถ้าเราพลาดขึ้นมาหรือเราโดนยิงขึ้นมาเนี่ยอย่างน้อยเราจะได้มีกำบังนะครับผมไว้เปลี่ยนกระสุนหรือว่าสร้างจังหวะใหม่นั่นเองเนาะถ้าสมมติว่าเราวิ่งออกมาอย่างนี้ ตุกตักตุกตักตุกตักมาเลยศัตรูแม่งดักอยู่ตรงเนี้ย โบ๊ะเรียบร้อยนะครับผมให้ทำการแบบเดินให้ชิดกำแพงมากที่สุดแล้วอย่าเดินแบบอย่างเงี้ยเดินไปเส้นโค้งอะไรเงี้ยเมื่อศัตรูวางเป้าเสร็จนะครับผมเราเดินไปเส้นโค้งมาโบ๊ะเรียบร้อยนะครับ ค่อยๆค่อยๆเดินเลียบกำแพงมาแล้วก็แบบพอใกล้จะถึงละใกล้จะถึงประมาณ10 เมตรนะ10 เมตรนะครับควักปืนขึ้นมาอย่างนี้เตรียมตัวปุ๊บ เห็นไหมใกล้จุดอันตรายเราก็ปุ๊บเริ่มไล่เป้าได้ละ ปุ๊บปุ๊บ ประมาณนี้ครับการไล่เป้าสามารถที่จะทำได้ทุก map แต่คุณต้องดูจังหวะเกมด้วยไม่ใช่ว่าแบบโอ้โหเพื่อนโดนลุมอยู่ใน site ศัตรูอยู่นู่น5ตัวแล้วคุณอยู่ site B คุณจะมัวมาไล่เป้าไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้น minimap คุณก็ต้องดูด้วยว่าศัตรูเนี่ยอยู่ไหนบ้างนะครับผมถ้าสมมติว่าศัตรูมันอยู่ที่เพื่อน5ตัวแล้วคุณมัวมาไล่เป้าเนี่ยเพื่อนตายนะครับแล้วก็แพ้คุณจะต้องรีบวิ่งไปแล้วนะครับผมในจุดๆนั้นนะโอเคก็จะประมาณนี้ลองไปฝึกกันดูในแต่ละ map เนี่ยมันก็จะมีจุดที่สูงต่ำไม่เหมือนกันเอาทีละมุมเอาทีละจุดนะครับแล้วก็เอาวัตถุต่างๆที่เราพอจะหาได้เนี่ยเอามาบังตัวเองให้ได้เยอะที่สุดครับ
You should run. Right here.
Enemy remaining. Spike down mid.
Shame, really. Right here. You're right.
I know exactly where you are.
I shot somebody. No peeking. Oh, my ult is ready.
One enemy remaining.
Four in the dark.
A.
แค่ 2 เทคนิคนี้ครับ การวางเป้าแล้วก็การ peek ไล่เป้าเนี่ยก็จะทำให้คุณเก่งขึ้นอีกหนึ่งระดับแล้วนะครับ ส่วน part หน้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเรื่องของการ counter strafe หรือว่าโยกยิงกัน รวมถึงการ peek นะครับ การฝึกความใจเย็นด้วย เดี๋ยวเรามาเจอกันที่ part ที่ 2 ครับผม สุดท้ายนี้นะครับถึงแม้ว่าตานี้คุณจะเจอคนแบกมากแค่ไหนนะครับ แต่ถ้าคุณยิงไม่ได้เลย หรือไม่สามารถที่จะช่วยทีมได้เลยเนี่ยยิ่ง rank Diamond ขึ้นไปหรือว่า rank Platinum ขึ้นไป มันจะมีผลมากๆนะครับคนใดคนหนึ่งยิงไม่ได้ในเกมเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยว่าทีมมีโอกาสแพ้สูงกว่าปกติเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าคุณอยากที่จะขึ้น rank จริงๆ ไม่อยากหัวร้อนเนาะการพัฒนาตัวเองเนี่ยมันก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกไม่ใช่อีกหนึ่งทางเลือกหรอกเป็นสิ่งจำเป็นที่ต้องทำนะครับหากคุณอยากจะขึ้นไปอยู่จุดที่มันสูงกว่าจุดที่คุณอยู่ในตอนนี้ครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะมาในวันถัดๆไปเอาไว้เจอกับผมฟิวในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ